ค่ะก็มาพบกับแม่น้ำเพนมหารวยนะคะ ใครที่มาเข้ามาติดตามวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ แนวทางตำฮานอยทุกนอยนะคะตำฮานอยทุกนอยวันนี้จุดธูปได้มาที่ แปด เก้า สอง ฝั่งนี้เป็น สอง สาม แปด นะคะ อย่าลืม แปด กับ สาม ตัวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นเบิ้ลแปด แปด หรือเบิ้ลสาม อ่า สอง สอง นะคะ หรือจะเป็นเบิ้ลที่ เก้า สาม สาม เก้า หรือ สอง สาม สาม สอง หรือจะเป็น หก แปด แปด หก ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น แปด สาม สาม แปด สอง แปด แปด สอง หรือจะเป็น เก้า แปด แปด เก้า หก แปด แปด หก นะคะ หรือจะตัดเล่นเป็นที่ แปด แปด และก็ แปด เก้า เก้า แปด เนาะ แปด สอง สอง แปด หรือ สอง สอง นะคะ สองกับห้าตัวเดียวกันนะคะ ก็จะเป็น สอง ห้า ก็ได้ หรือจะเป็น เก้า สาม ก็ได้ หก สาม ก็ได้นะคะ วันนี้ตามนอยทุกนอยวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ นะคะ จากแอด แม่น้ำเพน มหารวยนะคะ เปลี่ยนเป็นแม่น้ำเพนมหารวยตามบารมีขององค์ปู่องค์ย่า ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรม ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน อาจจะเป็น สอง สาม สาม สอง หรือ สาม แปด แปด สาม เก้า แปด แปด เก้า หรือจะเป็น แปด แปด เบิ้ล แปด แปด เบิ้ล สอง สอง เบิ้ล ห้า ห้า หรือจะเป็น สาม เก้า เก้า สาม วันนี้มีตัวฟันให้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่เข้ามากดติดตามหนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญ ขอให้ทุกคนโชคดีเมื่อวานนี้เข้าไปที่รัฐบาลไทยนะคะ เข้าไปที่รัฐบาลไทยทูบเนาะ เป็นทูบคู่บารมีนะคะ เป็นทูบคู่บารมีบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสัทธาธรรมนะคะ แอดมาแอดขอให้ได้ที่ จุดทูบคู่นะคะ ตัดสลับไปมาอยู่ในนี้อาจจะเป็น แปด สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า แปด แปด หก หก แปด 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 หรือจะเป็น สาม สาม หรือจะเป็น สอง สอง หรือ สอง ห้า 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 ก็ได้ แปด สาม สาม แปด ก็ได้นะคะ วันนี้ขอให้ตำนอยแซ่บๆนะคะ ทั้งสามนอยบนล่างนะคะ วันนี้จะมีตัวเจาะตัวฟันให้เหมือนเดิม หนึ่งการกดติดตามคือหนึ่งสะพานบุญ หนึ่งกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอให้รวยๆปังๆค่ะ